สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวความรัก ของชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีมังกร ราศีพฤษภและราศีกันย์นะคะสำหรับท่านใดที่มีเรื่องราวความรักอดีตเก่า คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะ ที่มีประเด็นกัน มีปัญหากันยืดเยื้อมานานแล้วนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน สมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ สมาชิกคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดสบายดีสปป.ลาวทุกท่านด้วย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการ Subscribe ทุกการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับวันที่เกิดประจำราศีต่างๆ แม่หมอจะทำวันที่เกิดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้ามาตรวจสอบกันได้นะคะ ก่อนที่จะมาฟังเรื่องราวชีวิตรักของ ทุกๆราศีนั้นนะคะ ท่านจะต้องตรวจสอบวันที่เกิดของท่านว่าตรงกับราศีนี้หรือเปล่านะคะ เรื่องราวการทำนายดวงไพ่ความรักเป็นแบบ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลยกับบุคคลท่านใดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและชมนะคะ ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ใครคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักของชาวธาตุดินที่มีประเด็นกันนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ ต้องการเสนอแนะคำถามหรือว่าหัวข้อ Pick a Deck นะคะ ส่งไว้ใต้คลิปได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ แม่หมอจะรวบรวมคำถามและความคิดเห็นทุกๆท่านนะคะ เข้ามาทำคลิปให้นะคะ6คทา5คทา ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ชาวธาตุดิน Ace of Wands The Tower เหตุการณ์เรื่องราวความรักที่ผ่านมานะคะสำหรับคนที่มีประเด็นชาวธาตุดินนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็อาจจะไม่ตรงทุกราศีนะคะที่พูดมา แต่ว่าเรื่องราวความรักก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะสำหรับ ชาวธาตุดินนี้ปัญหาความรักนะคะที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเกิดจากปัญหาที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะคำพูดที่ พูดแรงๆใส่กันนะคะ หรือว่าความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างนะคะ การ ความรักที่มันเหมือนกับว่าคล้ายๆที่จะราบรื่นมีการใช้ชีวิตความรักร่วมกันอยู่ แบบสันติสุขที่ผ่านมาเนี่ย พอมาถึงปัจจุบันแล้วนะคะมันเกิดปัญหาความคิดเห็นไม่ตรงกันขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาครอบครัวชีวิตที่เรื้อรังมานานนะคะจริงๆแล้วชาวธาตุดินหลายคนหลายท่านก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาหรือว่า พยายามที่จะเหมือนกับปรึกษาหารือกันตลอดมานะคะว่าจะใช้ชีวิตความรัก แบบนี้ ทะเลาะกันแบบนี้ไปอีกนานไหมนะคะปัญหาไม่จบไม่สิ้นนี้คือบางคนบางท่านนี้ถึงขนาดที่แบบว่าต้องแยกกันนะคะเลิกราหย่าร้างกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนี่ยปัญหาที่แบบว่ารุนแรงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เหมือนกับว่า อาจจะเสนอแนะที่ไม่ตรงกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่าย เพศหญิงว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายฝ่ายเพศชายนะคะผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคือ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ตัวเจ้าของชาวธาตุดินเองนะคะพยายามที่จะประนีประนอมกันแล้วแต่ก็มันก็ไม่เป็นผลนะคะ การใช้ชีวิตร่วมกันในแต่ละวันเนี่ยคือมันลำบากนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนะคะชาวธาตุดินอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาความคิดเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ The Moon ชาวธาตุดินนะคะ ในเรื่องของความรักหรือว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยคือพยายามที่จะ เติมเต็มนะคะในสิ่งที่แบบขาดหายไปหรือว่าพยายามที่จะแก้ไขแล้วแต่มันก็ไม่เป็นผลนะคะแล้วก็สำหรับชาวธาตุดินเนี่ยคือ อดีตที่ผ่านมา มีความแบบคิดถึง เรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาครั้งแรกทำไมดูมีความสุขกันจังแต่พอใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ย มาอยู่ร่วมกันแล้วทำไมมันถึงกับ ไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้นะคะคือพยายามที่จะนิ่งพยายามที่จะเงียบพยายามที่จะไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสินใจแล้วเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็ยังคาราคาซังอยู่นะคะพยายามที่จะ ทำจิตใจให้มันเข้มแข็งขึ้นนะคะพยายามที่จะให้อภัยทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็เหมือนกับว่า เก็บรวบรวมข้อมูลมาคิดนะคะแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาครอบครัวให้มันดีขึ้นในด้านของความรักเนี่ย มาดูซิปัญหาที่แท้จริงของชาวธาตุดินเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะคะ กับคู่ครองคนรักนะคะ Queen of Wands 7 คทา 5 ดาบ 2 ถ้วย 6 เหรียญ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชาวธาตุดินเองหรือฝ่ายคู่ครองคนรักเองนะคะ พยายามที่จะเหมือนกับว่าเวลาพูดคุยกันเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้นะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งอะทั้งๆที่แบบว่า เราก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะ พยายามที่แบบเหมือนปัญหาในเรื่องของการแบ่งปันสมบัติประมาณนี้นะคะ หรือว่า คือความรักมันไม่ลงรอยกันแล้ว แต่คือ ก็ไม่ได้แยกกันอยู่นะ แต่อยากจะแบ่งสมบัติประมาณนี้นะคะ คือแบ่งสัดส่วนให้มันพอเหมาะพอเจาะอะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่ามีปัญหาในเรื่องของการหย่าร้างกันไหม การหย่าร้างนี้มันเป็นอนาคตข้างหน้า แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าการฝืนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ คือต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นของตนเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็คือมีการหวาดระแวงในเรื่องของ มีอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะชอบทำพฤติกรรมแบบนอกใจอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ ฝ่ายชาวธาตุดินเองอาจจะไม่มีความไว้ใจกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ เพราะว่าความเจ้าชู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคู่ครองคนรักของชาวธาตุดินเองที่ไปเจ้าชู้กับคนอื่น ไปมี สัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นนะคะ แล้วก็มีอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นชาวธาตุดินอยู่ จนทำให้ชาวธาตุดินมีความหวาดระแวง ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จึงอยากที่จะ เหมือนกับว่า แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาก็คือแบบถ้าคุณยังจะทำอะไรที่มันทำให้ฉันไม่สบายใจประมาณนี้ คุณควรจะ ทำอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้นะ คือสมบัติที่เราสร้างกันขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินหรือว่า สิ่งของต่างๆ เราควรจะแบ่งกันคนละครึ่งก่อนนะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันมีชีวิตอยู่กับคุณแล้ว ฉันมีความไม่มั่นคงในชีวิตเลยประมาณนี้นะคะทำให้เหมือนกับว่า ชาวธาตุดินนี่คือต้องการสิ่งที่ยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าความไม่หยุดของคู่ครองคนรักของชาวธาตุดินที่เหมือนกับว่าไปแอบมีความรักความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นนะคะ ในกรณีที่เป็นคู่ครองภรรยาสามีกันแล้วนะคะ The Emperor เนี่ยคือ เป็นคนที่เหมือนกับว่าก็ไม่ยอมให้กับชาวธาตุดินเหมือนกันนะคะ คู่ครองคนรักของชาวธาตุดิน มาดูซินะคะมีปัญหากันเรื้อรังมาเนี่ยคือ ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องเหมือนกับว่า อย่าขาดอย่าร้างกันนะคะไพ่ Tower ออกมาแล้วพร้อมกับไพ่ The Temperance นะคะก็หมายถึงกับว่า ช่วงนี้นะคะอาจจะตรงกับเรื่องราวชีวิตของชาวธาตุดินบางคนบางท่านที่เหมือนกับว่า ปัญหาการแตกแยกของครอบครัวปัญหาความรักมันกำลังจะเกิดขึ้นและเหมือนกับว่ามีการฟ้องร้องคดีกำลังจะหย่า นะคะ ดำเนินเรื่องหย่าเพื่อเรียกร้องสัดส่วนที่ตนเองจะต้องได้รับนะคะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตนเองเนาะเพราะว่า กลัวว่าคู่ครองคนรักของตนเองเนี่ย จะไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนอื่นหรือว่าผู้ชายคนอื่นนะคะหอบเงินหอบสมบัติไปใช้ชีวิตสุขกับคนอื่นแล้วตัวชาวธาตุดินก็เหมือนกับว่าไม่เหลืออะไรเลยประมาณนี้ก็เลยเหมือนกับว่าต้องมาฟ้องร้องนะคะหรือว่าเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตนเองแล้วก็ลูกนะคะบางคนบางท่านถึงขนาดขั้นมีลูกมีบุตรด้วยกันแล้วนะคะจึงจะต้อง ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้ตัวเองสบายใจประมาณนี้นะคะประเด็นหน้าไพ่นี้เป็นประเด็นที่รุนแรงนะคะปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวที่ค่อนข้างรุนแรงไม่ใช่ปัญหาของคนที่คบที่คุยกันธรรมดานะคะเป็นปัญหาครอบครัวเลยนะคะ เหตุการณ์เรื่องราวความรักครั้งนี้มันเป็นประเด็นยืดเยื้อมานานนะคะต่างคนก็ต่างใช้ความอดทนและใช้ความคิด รวบรวมมันสมองนะคะไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาหารือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชาวธาตุดินด้วยกันและญาติผู้ใหญ่ฝ่ายคู่ครองคนรักนะคะมันเหมือนกับว่ายังไม่มีการที่จะจบสิ้นกับปัญหาครั้งนี้นะคะยังไม่ตัดสินว่าจะอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าจะมีการแบ่งทรัพย์สมบัติกันนะคะหรือว่าแยกกันอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าฝ่ายชาวธาตุดินก็คงจะ นอนหลับไม่สนิทนะคะ แล้วก็ฝ่ายคู่ครองคนรักก็คงยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิมนะคะที่ทำ เหมือนกับให้ชาวธาตุดินไม่ไว้วางใจนะคะ เหมือนกับเวลามันผ่านพ้นมาเรื่อยๆนะคะจนเหมือนกับว่าชาวธาตุดินบางคนบางท่านนะคะอายุมากแล้วนะคะ40 อัพขึ้นไปแล้วเนี่ยก็เลยเหมือนกับใช้ชีวิตคู่ลำบากนิดนึงนะคะถ้าจะต้องไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าไปทำงานเก็บเงิน ใหม่เพื่อที่จะสร้างบ้านใหม่หรือว่าซื้อ รถซื้อบ้านใหม่เนี่ย ก็คงจะไม่ทันแล้วนะคะก็เลยเหมือนกับว่า สิ่งที่มีอยู่สิ่งที่หามาร่วมกันเนี่ยควรจะแบ่งกันคนละครึ่งก่อนนะ 8เหรียญ inverse นะคะ มันเหมือนกับว่า น่าจะเหมือนกับเป็นการฝืนการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ปัจจุบันนี้คือแบบว่า ถึงแม้จะบางคนบางท่านนี่คือมีการให้อภัยคู่ครองคนรักนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ก็ยังเหมือนกับ เอ๊ะ คุณกลับมาครั้งนี้หรือว่า อยู่บ้านด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าน่าจะเหมือนกับว่า อารมณ์ของชาวธาตุดินนี่คือมีความไม่ไว้วางใจคู่ครองคนรักนะ คือหวาดระแวงตลอดเวลานะคะ ว่าคู่ครองคนรักจะไปทำเจ้าชู้นะคะ หรือว่า ไปทำแบบ มีบ้านเล็กบ้านน้อย หรือว่าไปมีผู้หญิงคนอื่นมีความนอกใจชาวธาตุดินอยู่นะคะ ถึงแม้จะเป็นการที่แบบว่า ไปไปกลับกลับของเขาเนี่ย แต่ก็เหมือนกับ มีคำพูดที่มาเล่าสู่ชาวธาตุดินฟังตลอดเวลาว่า สามีคุณอะ ไปคุยกับคนโน้นนะ ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนนี้นะ ประมาณอะไร แบบว่าคือชีวิตของชาวธาตุดินมีความไม่สงบสุขตลอดเวลานะคะ เกี่ยวกับคู่ครองคนรักจนทำให้ชาวธาตุดินหวั่นวิตกนะคะ ว่าอนาคตข้างหน้า จะเหมือนกับไม่เหลืออะไรเลยประมาณนี้นะคะ ความเจ้าชู้ของคู่ครองคนรักชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ 7เหรียญ in reverse จะไม่อดทนนะคะ ถ้าจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวที่แบบว่า หวานอมขมกลืนนะคะ หรือว่าฝืนทนเนี่ย บาดแผลที่มันเคยเกิดขึ้น หรือว่าการกระทำของคู่ครองรักที่เคยทำร้ายชาวธาตุดินนะคะ ยังเป็นบาดแผลในใจอยู่ ยังนึกภาพถึงอยู่นะคะ ว่าเขาเคยทำร้ายจิตใจตนเองอย่างไร บางคนบางท่านถึงขนาดแบบว่าตบตีทะเลาะกันแบบรุนแรงมากเลยนะคะ จนแบบว่าคือ ถึงแม้ว่าจะเป็นการให้อภัยในการกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ แต่ก็ยังมีความที่แบบไม่ไว้วางใจอยู่นะคะ ด้วยความที่ผูกพันนะคะ ในด้านของร่างกายจิตใจแล้วก็การจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ ไม่ได้ทำให้ชาวธาตุดินนิ่งนอนใจเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็คือมีความไม่ไว้วางใจคู่ครองคนรักจะกระทำผิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะเหมือนกับว่า แบ่งกันซะ แบ่งสมบัติกันซะ เพื่อที่จะแบบว่าฉันจะได้มีความสบายใจนะ มาดูซิปัญหาความรักกัน การแบ่งสมบัติกันเนี่ยจะคลี่คลายได้ไหมนะคะ คู่ของคนรักจะยอมไหมนะคะ The Fool น่าจะเหมือนกับว่ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะยอมอยู่นะคะ น่าจะเป็นฝ่ายคู่ครองคนรักของชาวธาตุดินที่ยอมนะคะ ยอมให้ชาวธาตุดินนะ Justice Universe แต่ว่าคือจะต้องแบ่งคนละครึ่งนะคะ ถ้าชาวธาตุดินจะเรียกร้อง ว่าตัวเองเลี้ยงลูกหรือว่ามีลูกเนี่ย มันไม่ได้นะคะ เพราะว่า สมบัติสิ่งที่สร้างด้วยกันมาเนี่ยคือจะต้องเป็นสินสมรสนะคะ แบ่งคนละครึ่งนะคะ เพื่อความยุติธรรมสำหรับเขาและเรานะคะ ปัญหาเลิกร้างกันนะคะ สำหรับกองนี้ของชาวธาตุดินนะ หน้าไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ กับท่านนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ แต่ก็ยังรักกันนะ ถึงแม้จะแบ่งสมบัติกันนะคะ แต่บางคนบางท่านนี้อาจจะ เหมือนกับอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ ยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอยู่นะคะ แต่ก็พฤติกรรมที่เหมือนกับคู่ครองคนรักของชาวธาตุดินยังไปแอบเจ้าชู้นะคะ หรือว่าทำอะไรลับหลังชาวธาตุดิน ก็ยังมีอยู่นะคะอย่างน้อยๆคือเราก็ได้สมบัติ หรือว่าสิ่งที่เราควรได้มาเป็นแบบส่วนตัวของเราแล้ว แล้วก็เป็นที่พออกพอใจสำหรับเราแล้วนะคะ บางคนบางท่านนี้นะคะ ประเด็นหน้าไพ่นี้เป็นประเด็นของ เรื่องราวชีวิตชาวธาตุดินที่มีประเด็นกับคู่ครองคนรักที่มีปัญหากันนะคะ แบ่งสมบัติกันนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อนาคตความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะ หน้าไพ่นี้ค่อนข้างที่จะ toxic นิดนึงนะคะดราม่าบวก toxic นะคะ มาดูอนาคตความรักของชาวธาตุดินกันดีกว่านะคะ The Lover ปัญหาความรักนะคะ รักสามเศร้า เราหลายๆคน น่าจะเป็นปัญหาครอบครัวที่แบบ มันเรื้อรังนะคะ มันเป็นบาดแผลที่มันลืมไม่ได้จริงๆนะคะ ที่เหมือนกับว่าชาวธาตุดิน คู่ครองคนรักของชาวธาตุดินเขาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอ่ะ ยังแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่น แอบคบแอบคุยกับคนอื่นเรื่อยๆนะคะ เขาไม่ยอมเลิก เพราะว่ามันคือความสุข มันคือความที่แบบว่าเขาเคยชินแล้วนะคะ จนแบบชาวธาตุดินรู้สึกว่า มีความไม่ได้สนใจในการกระทำของคู่ครองคนรักนะคะ มีการใช้ชีวิต เริ่มต้น ใหม่ๆของชาวธาตุดิน พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะคะสำหรับชาวธาตุดินเนี่ยถึงแม้ว่าจะรักเขาแล้วก็ ให้อภัยทุกการกระทำทุกคำพูดของเขานะคะ ความรักเป็นรักสามเศร้าเป็น third party นะคะ ไม่จบไม่สิ้น เพราะว่าคู่ครองคนรักของชาวธาตุดิน ที่ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นหลายๆคนด้วยนะคะ มีการจบกับคนโน้นทีแล้วก็เขาก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนนั้นนะคะพอจับได้เขาก็ไปคุยไปคบกับคนใหม่เรื่อยๆนะคะ ปัญหามันไม่จบสิ้นเนาะ เหมือนกับว่าชาวธาตุดินจะเริ่มปลงแล้วนะคะ คือเริ่มอยู่เฉยๆแล้วเริ่มที่แบบว่า จะไม่แยแสแล้วนะคะคือ มันเป็นความเคยชินของการใช้ชีวิตคู่แบบนี้นะคะ คู่ครองของชาวธาตุดินนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์ The Judgment เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่า กฎแห่งกรรมอ่ะมันเป็นกงเกวียนกรรมเกวียนแล้วก็เป็น toxic นะคะ หน้าไพ่ของคนที่เหมือนกับว่า มีคู่ครองชีวิตที่แบบต้องมาชดใช้ร่วมกันประมาณนี้นะคะมันเป็นรักสามเศร้าที่เหมือนกับว่า ปัญหามันไม่จบไม่สิ้นนะคะจนกว่าที่จะ ใช้กรรมร่วมกันไป เรื่อยๆนะคะก็ มาดูไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุดินนะคะว่า ชีวิต ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ น่าจะดำเนินต่อไปในรูปแบบใดนะคะ ไพ่แนะนำ The Wands โฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ หันหน้าเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะคะนั่งสมาธินะคะก็จะเป็นการเหมือนกับว่า คือผ่อนคลายอารมณ์ตึงเครียดของเรานะคะอย่าไปโฟกัสในเรื่องของปัญหาคู่ครองคนรักให้มันมากนักนะคะอะไรที่มันเหมือนกับว่า เคลียร์ได้หรือว่าให้อภัยได้ก็ควรจะให้อภัยนะคะเพราะว่าคือ เรา ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่าการกระทำของคนอื่นได้แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดการกระทำคำพูดของเราได้นะคะโฟกัสนะคะ ถ้ามีลูกก็เลี้ยงลูกไป ถ้ามีงานก็ทำงานไปประมาณนี้นะคะอย่าซีเรียสนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าคนคนนี้คู่ครองคนรักของชาวธาตุดินเนี่ยเขามีความรับผิดชอบในเรื่องของการช่วยเหลือการเงินชาวธาตุดินด้วยเนี่ยก็ ให้อภัยเขานะคะยังไงก็คือให้เขาได้ทำหน้าที่ส่วนหนึ่งนะคะรับผิดชอบครอบครัวของเขาไปนะคะสิ่งใดที่เขาผิดพลาดไปเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะบางคนบางท่านคือ เหมือนกับว่าดึงชีวิตของคนอื่นมาร่วมใช้กรรมด้วยเนี่ยก็คือมันเป็นปัญหายืดเยื้อยาวนานนะคะยังไงก็มีส่วนเกี่ยวพันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาพบเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะมันเป็นเรื่องของกรรมและก็กฎแห่งกรรมนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวธาตุดินทุกๆท่านที่มีหน้าไพ่เรื่องราวชีวิตคู่ความรักครอบครัวที่มีประเด็นนะคะ